โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ 5 บ้านคลองยาง ตำบลไทรทอง อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 7 คน ดังนี้ 1. นางสาวณัฐยา แก้วพลงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นางสาวสุธาวรินทร์ บุญเกิด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 3. นายอมรเทพ เสนตา ตำแหน่งครู 4. นางสาวสุธิตา สถาพร ตำแหน่งครูผู้ช่วย 5. นางสาวทัศนี วงศ์สว่าง ตำแหน่งครูผู้ช่วย 6. นางสาวเกล็ดทราย พายสำโรง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และ 7. นายปรีชานิวัฒน์ ตำแหน่งนักการภารโรง ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ได้กำหนดนโยบายในปีการศึกษา 2563 คือ SK1 CAI สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา จึงได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยมีแกนนำในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 โดยมีครูประจำชั้นคือ คุณครูอมรเทพ เสนตา ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับโรงเรียน มิติที่ 1 ห้องเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 1 บรรยากาศสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ ห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย ไม่มีอุปกรณ์ชำรุด มีการจัดโต๊ะและเก้าอี้ของครูและนักเรียนอย่างเป็นระเบียบ เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเก็บเครื่องมือทำความสะอาดให้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีมุมสำหรับสร้างสุขนิสัยที่ดีให้กับนักเรียน ห้องเรียนมีความสว่างเพียงพอ และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ไม่มีเสียงรบกวนในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดวางสิ่งของและวัสดุอุปกรณ์อย่างเหมาะสม มีจุดคัดกรองวัดไข้อุณหภูมิ สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย หรือเฟซชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีจุดบริการทำความสะอาดล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน เช่น เจลแอลกอฮอล์ สบู่ล้างมือ เป็นต้น จัดที่นั่งเรียนหรือบริเวณจัดการเรียนรู้ ลดการแออัด โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตร ทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันอยู่บ่อยๆ มีป้ายชื่อชั้นเรียนและป้ายชื่อของครูประจำชั้นและนักเรียนเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีป้ายคำขวัญจังหวัดสระแก้ว เอกลักษณ์ของโรงเรียน สัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดวางอยู่อย่างถูกต้อง เหมาะสม และมีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน และมุมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน คุณครูแต่งกายสุภาพเรียบร้อย สะอาดและเหมาะสม มีการใช้ภาษาที่สุภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา แสดงออกถึงความรักและความเมตตาต่อผู้เรียน มีความตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ใช้เทคนิคการเสริมแรงที่เหมาะสม จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนทำงานเป็นกลุ่ม รู้จักบทบาทในการทำงานร่วมกับผู้อื่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้คิดแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยครูเป็นผู้ชี้แนะ ให้โอกาสนักเรียนได้แสดงความคิดเห็น และรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนทุกคน เอาใจใส่ให้ความสนใจนักเรียนอย่างทั่วถึง องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของหลักสูตรสถานศึกษา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องและครอบคลุมด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติหรือ Active Learning มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีผสมผสานกับบริบทและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำผลการประเมินของผู้เรียนมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล องค์ประกอบที่ 4 สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์ต่อพ่วงที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีโปรแกรมพื้นฐานสำหรับการจัดการเรียนรู้ มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อช่วยในการสื่อสาร เช่น Facebook LINE Google Meet องค์ประกอบที่ 5 ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย ความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ความสามารถด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ตามนโยบาย 3 ต้อง คือ อ่านเขียนต้องได้ ภาษาอังกฤษต้องดี ICT ต้องเหนือชั้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม ความคิดสร้างสรรค์ ในการใช้ ICT จัดโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และสามารถนำเสนอผลงานได้ มีการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 6 ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice คือการใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ PBL โดยเน้นปัญหาเป็นหลัก เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา เรียนรู้ และแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่ตัวเองสนใจ อันนำไปสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และผู้เรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มิติที่ 2 การบริหารและการจัดการ องค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา มีการจัดประชุมเพื่อกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่โรงเรียนกำหนด เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย องค์ประกอบที่ 2 โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา มีการบริหารงานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านและทุกกลุ่มเป้าหมาย องค์ประกอบที่ 4 ครูและบุคลากรมืออาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพเพื่อพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 5 มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย องค์ประกอบที่ 6 ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 7 ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice มิติที่ 3 เอกลักษณ์โรงเรียน เอกลักษณ์ของโรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 1 โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา มีการจัดประชุมครูเพื่อวางแผนในการกำหนดเอกลักษณ์โรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 ครูได้นำเอกลักษณ์ของโรงเรียนสู่การปฏิบัติของนักเรียน องค์ประกอบที่ 3 ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล องค์ประกอบที่ 4 การธำรงรักษาเอกลักษณ์โรงเรียน องค์ประกอบที่ 5 ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนสามัคคีสกุลอรุณวิทยา ได้นำเทคนิคการสอนโดยใช้เทคโนโลยี มาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ที่บ้าน โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน สวัสดีครับ